SAT รอบธันวาคมจะยากขึ้นจริงไหม อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของพี่นะครับ จากที่เราได้ถามเด็กมาว่า เอ้ย เทรนด์แนวโน้มของข้อสอบนะครับเป็นยังไงบ้างในช่วงที่สอบมา ก็มีแนวโน้มว่าข้อสอบในโมดูลสองนั้นยากจริงๆครับ แต่สำหรับโมดูลหนึ่งเนี่ยก็ยังคงมีความมาตรฐานเดิมนะครับ พอมาเจอโมดูลสองปุ๊บน้องๆบอกว่ายากขึ้นคำถามก็คือว่าแล้วเราจะทำยังไงถ้าข้อสอบมีการยากขึ้นอย่างนี้ครับ พี่อยากให้ทำอยู่ สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือว่าน้องเนี่ยต้องกลับไปค้นดูก่อนว่าใน topic ที่มีใน SAT เนี่ยเรารู้จริง ๆ แล้วหรือยังสองก็คือน้องต้องควรทำข้อสอบ SAT ใน blank นะครับที่เป็นข้อยากเนี่ยฝึกฝนพอเราฝึกฝนเยอะๆเนี่ยครับเราจะรู้ไตของข้อสอบว่าข้อสอบเขาจะมีการ apply ยังไง เด็กบางคนที่บอกว่ายากเนี่ยแต่พอมาลองได้เฉลยแล้วอ้าวเรื่องนั้นก็เรียนแล้วเรื่องนี้เราก็เรียนแล้ว แต่ว่าน้องเนี่ยยัง apply ไม่เป็นคำถามคือจะ apply ยังไงให้ได้นะครับหรือว่าประยุกต์แนวข้อสอบยังไงนะครับน้องก็ต้องเจอโจทย์ซ้ำๆๆแล้วก็ต้องทำความเข้าใจแล้วน้องจะรู้ว่ากึ๋นของ SAT นะครับว่าเขาจะออกแนวโน้มเป็นยังไงนะครับในอนาคตอยากให้น้องทุกคนครับตั้งใจฝึกดีๆนะครับเพราะว่า SAT เนี่ยเป็นคะแนนที่สำคัญในการที่จะเข้าได้หรือไม่ได้นะครับกับมหาวิทยาลัยยังไงก็สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ